สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ อี พี ที่สองนะครับ อี พี แรกเราก็นะครับทำการบริหารร่างกายและยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบง่ายๆนะครับ วันนี้ครับกลุ่มงานอาชีวเวชกรรมโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ร่วมกับครูวุฒิฟิตเฟิร์มฟันสตูดิโอนะครับก็มาทำการบริหารนะครับต่อจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับโดยที่วันนี้อุปกรณ์หลักๆที่ใช้ก็จะเป็นขวดน้ำนะครับหนึ่งขวด โดยที่ทุกคนสามารถนะครับหาได้ง่ายๆนะครับใกล้ๆตัวนะครับส่วนขวดน้ำจะเป็นนะครับขวดน้ำประมาณสัก หกร้อย มิลลิลิตร นะครับหรือจะขนาดที่ใหญ่กว่านะครับก็ได้หรือเล็กกว่าก็ได้โดยที่ให้เราสามารถจับได้ถนัดมือที่สุดนะครับถ้ารู้สึกว่าจับแล้วมันไม่ถนัดมือนะครับก็อาจจะ หาอุปกรณ์นะครับที่ใกล้เคียงก็ได้ส่วนนะครับขวดน้ำก็สามารถเติมน้ำให้เต็มนะครับก็ได้เพื่อที่จะทำให้เป็นแรงต้านที่มากขึ้นนะครับเราก็มาสู่นะครับขั้นตอนการบริหารร่างกายและออกกำลังกายกันนะครับเริ่มจากท่าที่หนึ่งนะครับเราจะใช้ขวดน้ำนะครับโดยที่มือด้านขวานะครับจับขวดน้ำไปที่มือด้านขวาแล้วก็ใช้มือด้านซ้ายครับดึงมาที่นะครับศีรษะด้านซ้ายทำเหมือนขั้นตอนนะครับ อี พี ที่หนึ่งเลยแต่ อี พี นี้ครับเราจะเสริมนะครับมือที่เราจับขวดน้ำครับดึงไหล่นะครับหมุนขึ้นบีบสะบักไปด้านหลังนะครับจะทำให้รู้สึก ไหล่นะครับแล้วก็บ่าของเราเดินยืดออกมากขึ้นนะครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับทำพร้อมกันนะครับอีกสักสามครั้งครับนับหนึ่ง นับสอง ช้าๆครับนับสาม จากนั้นครับก็สลับนะครับไปที่มือด้านซ้ายเช่นกันนะครับ วิธีการก็คือทิ้งไหล่นะครับด้านซ้ายไปก่อนนะครับมือด้านขวานะครับกดไปที่ศีรษะนะครับกดศีรษะชิดติดกับไหล่ด้านขวาจากนั้นครับเราใช้ไหล่ของเราด้านซ้ายครับดึงขึ้นมาครับ แล้วก็หมุนไปด้านหลังค่อยๆปล่อยนะครับไหล่ลงช้าๆ หมุนพร้อมๆกันครับ นับหนึ่ง นับสอง นับสามครับ โอเคครับเป็นไงกันบ้างนะครับตามทันไหมอีกหนึ่งรอบนะครับคราวนี้เราจะทำเป็นจำนวนครั้งนะครับหมุนข้างละแปดครั้งนะครับเริ่มจากด้านขวานะครับใครทำนะครับมากกว่าก็ได้นะครับหรือพร้อมกันก็ดีครับพร้อมกันครับนับหนึ่งหมุนไปเลยครับให้ตึง นับสองครับผ่อนคลายรีแลกซ์สบายๆสาม สี่ ห้า อีกสามครั้งครับ หก เจ็ด และแปดค่อยๆผ่อนคลายกลับมาครับด้านซ้ายนะครับทำเหมือนเดิมได้เลยนะครับมาทำพร้อมกันได้เลยครับดึงไหล่ขึ้นนับหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครั้งครับอีกสี่ครั้งครับ ห้าค่อยๆดึงไหล่ม้วนสะบัดไปครับ หก เจ็ด แปด ค่อยๆดึงกลับมาเป็นไงกันบ้างครับให้รู้สึกนะครับบริเวณสะพานคอหรือบ่าตรงนี้โดนยืดออกท่าต่อไปนะครับท่าที่สองเราจะสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไหล่นะครับเริ่มจากอุปกรณ์ขวดน้ำเหมือนเดิมครับมือด้านขวาจับเอาไว้ที่ถนัดมือส่วนมือด้านซ้ายนะครับจับไปที่บริเวณเอวนะครับเราไม่ปล่อยจะรู้สึกว่าแขนของเรานะครับอิสระจนเกินไปล็อกลำตัวครับด้วยการเอามือจับหลังจากนั้นครับมือนะครับด้านขวาที่จับขวดน้ำนะครับเปิดศอกขนานกันกับไหล่นะครับไม่ลึกจนเกินไปหรือสูงจนเกินไปให้ขนานกันศอกกับไหล่นะครับจากนั้นครับเราก็เหยียดแขนนะครับบีบให้นะครับศอกใกล้กับศีรษะมากที่สุดครับ แล้วก็ค่อยๆผ่อนนะครับคลายลงมาตั้งฉากเหมือนเดิมนะครับค่อยๆยืด ช้าได้นะครับในขั้นตอนนี้ครับพอเหยียดสุดแล้วก็ค่อยๆลงมาอีกสองครั้งครับด้านขวาครับนับหนึ่ง ดึงกลับมาครับศอกตั้งฉากสามารถมองหรือใช้ความรู้สึกตามได้เลยครับสอง ให้รู้สึกไหล่ของเรานะครับได้ขยับ ต่อไปนะครับเราจะมาด้านซ้ายกันเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนด้านขวาทุกอย่างนะครับ set up ให้ไหล่กับศอกนะครับขนานกันพร้อมแล้วครับเหยียดแขนบีบนะครับศอกเข้าไปใกล้กับศีรษะจนรู้สึกนะครับไหล่ของเราเดินขยับตึงมากที่สุดครับนับสอง ไม่กลั้นหายใจเหมือนกันนะครับ นับสาม อีกหนึ่งครั้งครับ นับสี่ รอบต่อไปเราจะทำนะครับให้มันนะครับออกแรงมากขึ้นหรือหนักขึ้นนะครับจะทำนะครับข้างละสิบครั้งเหมือนกันเริ่มจากด้านขวาครับพร้อมแล้วครับทำพร้อมกันได้เลยครับนับหนึ่ง ดึงกลับมาครับบีบให้ศีรษะนะครับไหล่ชิดกันเลยนับสอง นับสามไม่เร็วหรือช้าจนเกินไปนะครับนับสี่ สบายๆครับไม่เกร็งจนเกินไปห้าให้รู้สึกไหล่นะครับด้านขวาของเราครับขยับหกอีกสี่ครั้งครับ เจ็ด แปด เมื่อยกันหรือยังครับ เก้าอีกหนึ่งครั้งครับ พอครบสิบก็สลับข้างได้เลยนะครับ มือด้านซ้าย set up นะครับถ้าเตรียมพร้อมแล้วครับไปพร้อมกันครับด้านซ้ายนับหนึ่ง นับสอง นับสามครับอย่าลืมนะครับเรานะครับไม่ปล่อยศอกลึกจนเกินไปนะครับ อีกห้าครั้งครับ บีบเข้าสุดๆเลยครับหก เจ็ด แปดครับอีกสองครั้ง เก้า สิบ โอเคครับเป็นไงกันบ้างเริ่มนะครับเมื่อยเมื่อยไหล่หรือยังถ้ารู้สึกเมื่อยครับจำ อี พี ที่หนึ่งได้ไหมครับที่เราดึงไหล่นะครับของเรายืดเราก็สามารถใช้ท่านี้นะครับมาเป็นประโยชน์ต่อได้เลยนะครับอย่างเช่นถ้าเมื่อยด้านขวาเราก็ใช้มือนะครับด้านซ้ายกดนะครับเราใช้ประโยชน์จาก อี พี ที่หนึ่งได้เลยนะครับโอเคครับต่อไปนะครับท่าต่อไปเราจะใช้ขวดน้ำเหมือนกันยังเป็นนะครับกล้ามเนื้อไหล่เหมือนเดิมโดยที่เราใช้มือทั้งสองข้างครับจับขวดน้ำนะครับแบบสบายๆไม่กำจนเกินไปหรือปล่อยจนให้รู้สึกว่านะครับขวดน้ำตก วิธีการครับ set up เลยก็คือ ให้เหยียดแขนทั้งสองข้างครับทิ้งลงไปด้านหน้าศอกไม่กางออกนะครับหรือนะครับหลังไม่ห่อเรายืดตัวตรงครับเกร็งหน้าท้องนะครับและก็ไม่กลั้นหายใจขั้นตอนต่อไปครับค่อยๆดึงแขนทั้งสองข้างขึ้นมาความสูงระดับสายตานะครับไม่สูงเยอะจนเกินไปนะครับจนรู้สึกว่าเรานะครับ control กล้ามเนื้อไม่ได้ เราก็ใช้แขนทั้งสองข้างครับดึงนะครับขึ้นมานะครับดึงขวดน้ำระดับสายตาให้รู้สึกไหล่ด้านหน้านะครับขยับ เราไม่เกร็งจนเกินไปจะรู้สึกว่านะครับเราโฟกัสท่าไม่ได้ รอบต่อไปครับเราจะมาทำพร้อมๆกันสิบครั้งเหมือนกันครับถ้าพร้อมแล้วครับดึงแขนขึ้นมาเลยครับระดับสายตานับหนึ่ง นับสองครับบริหารไหล่นะครับและข้อต่อครับ สามยืดกลับมาแขนตึงได้ยิ่งดีครับ สี่ จับขวดน้ำนะครับไม่ให้หล่นครับห้า ไปเรื่อยๆครับ หก เจ็ด อีกสามครั้งครับค่อยๆดึงขึ้นครับแปด เก้ายืดหน้าอกไว้ครับ สิบ โอเคครับเป็นไงกันบ้างรู้สึกไหล่นะครับของเราได้ขยับและออกแรงหรือเปล่าเหมือนเดิมครับถ้ารู้สึกว่าไหล่ของเรานะครับเมื่อยเกินไปรู้สึกว่านะครับมันรู้สึกหน่วงๆก็ใช้การยืดเหยียดขั้นตอนของ อี พี ที่หนึ่งเหมือนเดิมได้นะครับเอามาใช้เป็นประโยชน์ได้เลย ถ้าต่อไปนะครับหลังจากที่เราบริหารไหล่แล้วเราจะใช้นะครับการบริหารของกล้ามเนื้อ หลังนะครับโดยที่ใช้มือด้านขวานะครับจับขวดน้ำเหมือนเดิมโฟกัสก็คือการดึงอุปกรณ์นะครับหรือน้ำหนักดึงเข้าหาลำตัวเริ่มจากมือขวานะครับจับขวดน้ำมือซ้ายจับไปที่บริเวณ เอวเราเหมือนท่าเตรียมเมื่อกี้นะครับจากนั้นครับกางแขนขึ้นมานะครับให้ขนานกันกับไหล่เหมือนเดิม เราค่อยๆดึงศอกเข้ามาชิดติดกับตัวเท่าที่รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าศอกของเรานะครับใกล้กับลำตัวได้มากที่สุดแล้วก็ผลักแขนเหยียดออกไปความรู้สึกนะครับจับไปตรงที่สะบักหรือหลังนะครับด้านขวามีการขยับให้เราจับโฟกัสตรงนี้เอาไว้นะครับทำซ้ำอีกสองครั้งครับนับหนึ่งค่อยๆยืดออกครับอาจจะเมื่อยแขนเล็กน้อยนะครับ นับสองสลับข้างนะครับกลับมาก็เป็นด้านซ้ายนะครับถ้าเตรียมเหมือนเดิมนะครับจุดโฟกัสอยู่ที่สะบักหรือหลังด้านซ้ายเหยียดแขนเป็นเส้นตรงนะครับนิ้วโป้งชี้บนเพดานนะครับแขนไม่ตกหรือสูงจนเกินไป ดึงศอกเข้ามาแนบลำตัวครับแล้วก็ผลักแขนออกไปด้านหน้าจุดโฟกัสก็คือนะครับสะบักหรือบริเวณไหล่นะครับแล้วก็หลังด้านซ้ายเป็นหลักนะครับ ค่อยๆผลักแล้วก็ดึงนะครับแล้วก็ยืดออกอีกสองครั้งครับ นับหนึ่ง นับสอง รอบต่อไปครับเราจะทำท่าเดิมซ้ำนะครับอีกสิบครั้งถ้าพร้อมแล้วครับเรามาทำพร้อมกันได้เลยครับท่าเตรียมเหยียดแขนออกพร้อมแล้วครับดึงศอกเข้าและผลักนับหนึ่ง นับสองจุดโฟกัสยังอยู่เหมือนเดิมนะครับสาม สี่ ห้าครับ หกอาจจะเมื่อยไหล่หน่อยๆนะครับ เจ็ด แปดดึงศอกเยอะๆครับ เก้าแล้วผลักเป็นเส้นตรง สิบโอเคครับมือด้านซ้ายต่อเนื่องได้เลยนะครับพร้อมแล้วนะครับเราจะทำพร้อมกันเลยนับหนึ่ง นับสอง นับสาม สี่ครับไม่เร็วเกินไปและช้าเกินไปครับห้าจุดโฟกัสยังอยู่ที่เดิมครับ นับเจ็ดครับ แปด ดึงศอกเยอะๆครับเก้า สิบโอเคเป็นไงกันบ้างครับเมื่อยตรงไหนหรืออ่ารู้สึกนะครับตึงตรงไหนเราก็สามารถใช้ท่านะครับในการยืดเหยียดได้ท่าหลักเมื่อกี้นะครับจะเป็นกล้ามเนื้อมัดหลักคือกล้ามเนื้อหลังแต่รู้สึกมัดรองก็จะเป็นแขนนะครับร่วมออกแรงร่วมด้วยหรือไหล่นะครับจะได้ออกแรงร่วมด้วยนะครับ ท่าต่อไปครับก็คือจะเป็นการใช้นะครับต้นแขนด้านหน้าโดยตรงนะครับหรือท่า bicep curl เริ่มจากอุปกรณ์นะครับอยู่ที่มือขวาเหมือนเดิมส่วนมือด้านซ้ายครับอยู่ในท่าเตรียมนะครับแขนแนบชิดติดกับลำตัวเปิดแขนนะครับให้สุดนะครับโดยที่จังหวะที่เราพับนะครับเข้ามา ให้รู้สึกว่าต้นแขนด้านหน้าของเราครับขมวดนะครับหรือขมวดเข้าเราปล่อยแขนออกให้รู้สึกต้นแขนด้านหน้ามัดกล้ามเนื้อยืดออกโดยที่แขนของเรานะครับไม่แกว่งไปแกว่งมานะครับใช้แขนแนบลำตัวเยอะๆได้เลยครับแล้วก็พับเข้า และก็ความรู้สึกไปที่ต้นแขนด้านหน้านะครับอยู่ในกล้ามเนื้อส่วนต้นแขนด้านหน้าไบเซปตรงนี้ ข้อหลีกเลี่ยงนะครับเราจะไม่ใช้ ข้อมือพับเข้ามานะครับ เราพับนะครับแขนนะครับเป็นเส้นตรงได้เลยนะครับอีกสองครั้งครับ นับหนึ่ง นับสองสลับเป็นด้านซ้ายครับ เริ่มจากแขนด้านซ้ายแนบลำตัวเหมือนเดิมนะครับจุดโฟกัสก็เหมือนกับด้านขวาเมื่อกี้เลยนะครับยืนรีแลกซ์สบายๆครับพับนะครับกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้า ให้รู้สึกต้นแขนด้านหน้าของเรานะครับขยับและยืดออกหรือขมวดออกนะครับ ล็อกข้อมือเอาไว้นะครับแล้วก็ศอกเหมือนกันครับไม่แกว่งหรือแขนไม่แกว่งจนเกินไปครับให้รู้สึกแขนด้านหน้าขยับอีกสองครั้งครับ นับหนึ่ง นับสอง รอบต่อไปครับเรามาทำพร้อมกันนะครับสิบครั้งเหมือนเดิมถ้าเตรียมได้เลยครับต้นแขนด้านหน้าพร้อมแล้วครับพับแขนเข้ามาพร้อมกันครับหนึ่งยืดออกพับเข้าครับสอง ยืดออกครับสาม สี่บริหารต้นแขนด้านหน้ากันครับห้าแล้วก็สร้างความแข็งแรงไปด้วยครับหก พับเข้าครับเจ็ด อยู่ในท่า bicep curl ครับแปดอีกสองครั้ง เก้า สิบโอเคสลับข้างต่อได้เลยนะครับ sit up ท่าเตรียมพร้อมแล้วจับนะครับขวดน้ำแบบถนัดมือที่สุดพับเข้าครับสิบครั้งพร้อมกันนับหนึ่ง นับสอง นับสาม สี่ครับแขนแนบลำตัวไว้ ห้า โฟกัสไปที่ต้นแขนด้านหน้าครับหกค่อยๆยืดออก เจ็ด แปด เก้ารู้สึกเมื่อยหรือยังครับ สิบถ้าเมื่อยแล้วแสดงว่าต้นแขนด้านหน้าของเรานะครับได้ออกแรงตรงเป้าหมายเป็นไงกันบ้างครับแขนด้านหน้ารอบต่อไปท่าต่อไปนะครับจะเป็นต้นแขนด้านหลังหรือไตรเซปนะครับ เมื่อกี้นะครับเราเป็นการพับใช่ไหมครับรอบต่อไปท่าต่อไปเราจะเป็นการเหยียดออกมือทั้งสองข้างครับจับอุปกรณ์เหมือนเดิมครับที่ถนัดมือที่สุดไม่รู้สึกว่าจับแล้วนะครับขวดน้ำหล่นนะครับหรือขยับเยอะจนเกินไป ให้ทุกคนครับเหยียดแขนขึ้นมาครับ บีบศอกให้ตึงบีบนะครับศอกให้ตึงเยอะๆยืดอกขึ้นมาครับจากนั้นครับเราพับขวดน้ำครับไปที่ท้ายทอย หรือให้ใกล้กับท้ายทอยมากที่สุด จุดโฟกัสนะครับเราจะต้องบีบศอกทิ้งศอกไปด้านหน้าศอกของเราไม่กางออกนะครับเราพยายามบีบกล้ามเนื้อเข้ามาให้ได้มากที่สุดแล้วก็เหยียดแขนของเรากลับไปในเส้นตรงนะครับเราพับนะครับอุปกรณ์เข้าหาท้ายทอยเหมือนเดิม ศอกของเราไม่กางออกเหมือนเดิมนะครับเหยียดแขน ต่อไปเราจะมาทำพร้อมกันครับบริหารต้นแขนด้านหลังท่าง่ายๆครับ Tricep Extension สิบครั้งครับพร้อมแล้วพร้อมกันเลยมาครับนับหนึ่ง นับสอง สามครับค่อยๆยืดออกครับ สี่ บีบศอกไว้ครับ ห้าโฟกัสไปที่ต้นแขนด้านหลังเยอะๆครับ หกอีกสี่ครั้งไม่กั้นหายใจด้วย เจ็ด แปด อีกสองครั้งครับ เก้า และก็สิบโอเคถ้ารู้สึกว่าเราบีบศอกไม่ได้นะครับเราก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับก็ให้ฝึกจนเป็นความคุ้นชินนะครับเพื่อให้อยู่ในท่าที่ถูกต้องคราวนี้ถ้ารู้สึกว่าเราทำจนรู้สึกว่าเริ่มเมื่อยนะครับแขนบ่าหรือไหล่และวิธีการก็คือเราจะใช้มือทั้งสองข้างนะครับพับมาก่อนครับแล้วก็ใช้มือนะครับด้านขวาของเราแตะที่ท้ายทอยเหมือนเดิมมือด้านซ้ายดึงขึ้นมาครับแล้วก็ยืดแขนนะครับ ดึงแขนด้านขวาเข้าไปด้านในได้เลยครับค้างไว้ครับ หนึ่ง สอง และก็สามสลับข้างนะครับ พับแขนด้านหลังเหมือนเดิมมือด้านขวาครับแตะศอก แล้วก็ดึงครับยืดหนกเอาไว้ครับนับหนึ่ง สอง และก็สามเราจะทำสลับกันไปมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับถ้ารู้สึกว่าเราเมื่อยเราก็สามารถที่จะกลับมายืดต่อได้เลยต่อไปนะครับท่าต่อไปเราจะมาบริหารนะครับ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขากันนะครับโดยที่เรายังใช้อุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับคือขวดน้ำ วิธีการนะครับก็คือเราจะใช้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับก้นของเรานะครับในการบริหารร่างกายหรือออกแรงเริ่มจากท่าเตรียมครับยืนเท้ากว้างกว่าช่วงไหล่นะครับหนึ่งก้าวนะครับ ไม่แคบจนเกินไปนะครับหรือกว้างกว่าเล็กน้อยก็ได้นะครับให้รู้สึกว่าเรายืนด้วยเท้าทั้งสองข้างมั่นคงที่สุดจากนั้นครับขวดน้ำของเรานะครับจับเอาไว้ที่บริเวณนะครับ กึ่งกลางของหน้าอกแล้วศอกนะครับบีบเข้าศอกไม่กลางออกเหมือนกันเพราะถ้าศอกกลางออกขวดน้ำมีโอกาสที่จะหล่นได้นะครับเราบีบเข้ามาครับในแนวตั้งฉาก ท่านี้มีชื่อท่าว่าสควอตนะครับให้เราจินตนาการเหมือนเรานั่งนะครับบนเก้าอี้นะครับให้นึกภาพนั่งบนเก้าอี้ไว้นะครับอย่างเช่นเราหย่อนก้นลงไปด้านหลังครับค่อยๆย่อ นะครับแล้วก็พอรู้สึกว่าขาทั้งสองข้างของเรานะครับมีอาการตึงเราก็ค่อยๆยืดนะครับหรือดึงตัวกลับมา ให้เรานึกภาพนั่งเก้าอี้เอาไว้ครับค่อยๆหย่อนสะโพกลงไปครับถ่ายแรงไปที่บริเวณส้นเท้านะครับ แล้วก็ยืดตัวขึ้นข้อหลีกเลี่ยงนะครับเราจะไม่ใช้เข่าของเราดันไปด้านหน้านะครับเพราะถ้าเกิดเข่าของเราด้านหน้าจะเกิดอาการบาดเจ็บของบริเวณนะครับข้อต่อของเข่าได้ เราลองทำซ้ำอีกสักสองครั้งครับค่อยๆดันก้นลงไปครับถ่ายเทน้ำหนักไปที่ฝ่าเท้าหรือหลังนะครับ แล้วก็ดันสะโพกกลับมา ถ้าใครรู้สึกว่านึกภาพไม่ออกครับมีเก้าอี้ก็นั่งเก้าอี้ตามได้เลยครับหย่อนก้นลงไป พอรู้สึกตึงนะครับขาทั้งสองข้างทำงานครับแอคทีฟแล้วก็ยืดกลับมาเลย เรามาทำพร้อมกันดูนะครับ สิบครั้งเหมือนเดิมถ้าพร้อมแล้วครับหายใจเข้าไว้ก่อนเลยครับถ้าเตรียมแล้วก็ย่อลงไปครับนับหนึ่ง เราค่อยๆเพิ่มความลึกนะครับของการย่อได้นะครับนับสอง ใครที่รู้สึกว่าออกแรงเยอะได้แล้วเพิ่มมุมด้วยการดันก้นให้ลึกเลยครับ นับสามหลีกเลี่ยงการดันเข่าไปด้านหน้าครับ สี่ยืดหน้าอกให้หลังตรงไว้ครับหรือพับหน้าอกมาด้านหน้าได้เล็กน้อยครับห้า ไปต่อได้เลยนะครับ หก อีกสี่ครั้งครับดันก้นลงไป เจ็ด อีกสามครั้งครับ แปด เกร็งหน้าท้องไว้ครับ เก้า อีกหนึ่งครั้งครับ สิบ โอเคเป็นไงกันบ้างครับเมื่อยต้นขาด้านหน้าไหมถ้ารู้สึกเมื่อยจำ อี พี ที่หนึ่งได้ไหมครับที่เราพับขานะครับยืดเราสามารถใช้ประโยชน์นะครับจาก อี พี ที่หนึ่งต่อมาในท่านะครับที่เรารู้สึกนะครับกล้ามเนื้อของเราเมื่อยได้เลยนะครับ โอเค รอบต่อไปนะครับท่าต่อไปจะเป็นท่าสควอตเหมือนเดิมแต่จะทำให้กล้ามเนื้อของเราใช้งานมากขึ้นถ้ายืนให้กว้างกว่าช่วงไหล่ประมาณสองนะครับช่วงไหล่ได้เลยปลายเท้าทั้งสองข้างเปิดไปสี่สิบห้าองศาท่านี้มีชื่อว่าซูโม่สควอตเมื่อกี้มันจะไปนะครับให้ต้นขาด้านหน้า active รอบต่อไปนะครับเราจะให้ต้นขาด้านในของเรานะครับได้มีการขยับร่วมด้วยท่า set up ก็เหมือนกับ squat เหมือนกันทุกอย่างนะครับเราค่อยๆดันก้นลงไปด้านหลังยกหน้าอกเหมือนเดิมครับพับหลังได้เล็กน้อยครับดันก้นลงไปในแนวดิ่งจนรู้สึกต้นขาด้านในของเรานะครับทั้งสองข้างโดนยืดออก ค่อยๆยืนกลับมาครับบีบขาทั้งสองข้างยืดหน้าอกหลังตรง ท่านี้นะครับใครที่รู้สึกว่า สามารถออกแรงเยอะได้สามารถดันก้นลงลึกได้เลยนะครับและยืดตัวกลับมาแขนทั้งสองข้าง ล็อกเอาไว้เหมือนเดิมครับเรามาทำพร้อมกันครับสิบครั้งพร้อมแล้วไปครับย่อตัวลงครับนับหนึ่ง ยืดหน้าอกไว้ตลอดนะครับค่อยๆใช้ขาทั้งสองข้าง บีบตัวกลับมาครับนับสอง ช้าๆก็ได้นะครับ นับสาม โฟกัสไปที่ขาทั้งสองข้างนะครับ นับสี่ใครที่รู้สึกว่าเริ่มออกแรงเยอะได้แล้วครับลงลึกได้เลยครับห้า ตอนจังหวะเรายืนขึ้นเราไม่กระตุก เข่าทั้งสองข้างจนเร็วเกินไปครับนับหกค่อยๆย่อลงแล้วก็บีบครับ นับเจ็ดอีกสามครั้งครับ นับแปด อีกสองครั้งครับ นับเก้า ลงลึกๆได้เลยครับ นับสิบ โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับรู้สึกต้นขาด้านหน้าของเรานะครับหรือบริเวณต้นขาด้านในมีการทำงานร่วมด้วยไหมถ้ารู้สึกว่ายืดนะครับแล้วรู้สึกว่ามันตึงเกินไปก็ค่อยๆนะครับทำท่าเหล่านี้นะครับ ทีละนิดทีละน้อยก็ได้ แล้วก็ท่าปิดท้ายนะครับท่าสุดท้ายเราจะมาทำนะครับแบบ challenge กันเล็กน้อยก็คือการบิดลำตัวพร้อมกับการนะครับดึงเท้าไปด้านหลังเริ่มจากนะครับ ท่าก็คืออุปกรณ์จะอยู่ที่นะครับบริเวณกึ่งกลางของลำตัวไม่สูงจนเกินไปหรือไม่ต่ำจนเกินไปอยู่บริเวณนะครับหัวเข็มขัดจากนั้นครับเราใช้เท้าขวาของเราครับดึงเท้าไปด้านหลังเยอะๆแล้วใช้ปลายเท้าของเรานะครับกดพื้นเอาไว้เราไม่ลงเต็มเท้านะครับเราเกร็งลำตัวเล็กน้อย จากนั้นครับเราจะบริหารก็คือพับขาที่อยู่ด้านหลังลงแล้วก็เอี้ยวลำตัวนะครับไปทางด้าน ซ้าย แล้วดึงกลับมานะครับเรายืดขาขวากลับมาตำแหน่งเดิมสลับข้างครับเท้าซ้ายกดพื้นไว้เราไม่ต้องรีบนะครับเราพับขาที่อยู่ด้านหลังไปก่อนหลีกเลี่ยงการดันเข่าครับแล้วก็เอี้ยวตัวนะครับไปทางด้านขวา ค่อยๆดึงตัวกลับมาช้าๆครับแล้วก็ดึงขากลับกล้ามเนื้อที่จะใช้นะครับจะเป็นขาและก็การบิดของลำตัวหรือนะครับร่วมหน้าท้องไปด้วยเราจะมาทำพร้อมกันนะครับขวาซ้ายนับหนึ่งนะครับ สักห้ารอบนะครับถ้าพร้อมแล้วครับเตรียมตัวครับถ้าเตรียมเท้าขวาดึงไปด้านหลังพับขาด้านหลังลงครับเอี้ยวตัวหรือบิดลำตัวเล็กน้อยครับสายตามองตามได้ครับดึงเท้ากลับมายืดตัวตรงครับนับหนึ่ง ค่อยๆดึงเท้าไปด้านหลังเกร็งลำตัวได้เล็กน้อยครับพับขาด้านหลังลงเอี้ยวตัวไปทางด้านขวา ยืดตัวกลับมาครับสลับต่อได้เลยนะครับครั้งที่สองยืดเท้าไปด้านหลังเยอะๆค่อยๆย่อ ค่อยๆบิดครับ ดึงกลับมาสลับด้านซ้ายต่อได้เลยนะครับ เราไม่ทำช้าเกินไปและก็ไม่ทำเร็วจนเกินไปรู้สึกโฟกัสท่าไม่ได้นะครับด้านขวาครับรอบที่สามแล้ว ลำตัวนะครับยืดตรงค่อยๆบิดหรือค่อยๆเอี้ยว ดึงกลับมายืดตัวตรงครับด้านซ้ายต่อได้เลยครับ ค่อยๆพับครับ รอบที่สี่ครับให้รู้สึกกล้ามเนื้อออกแรงเยอะๆครับย่อลงไปแล้วก็บิดไป สายตามองตามได้นะครับ รอบที่สี่ด้านซ้ายครับค่อยๆพับ แล้วก็ค่อยๆบิด ค่อยๆดึงกลับรอบสุดท้ายครับด้านขวาและด้านซ้ายครับปลายเท้ากดไว้นะครับเอี้ยวตัวลง ดึงตัวกลับ สลับด้านซ้ายครับอีกหนึ่งครั้ง ค่อยๆพับ ค่อยๆบิด ดึงกลับยืดตัวขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับใน อี พี ที่สองเราได้บริหารร่างกายพร้อมกับสร้างความแข็งแรงนะครับกล้ามเนื้อส่วนต่างๆด้วยอุปกรณ์ขวดน้ำนะครับที่มีง่ายๆนะครับที่อยู่ใกล้ตัวเรา ทำตามกันได้นะครับเหมือนเดิมนะครับจะเปิดวิดีโอแล้วก็ทำตามนะครับในออฟฟิศหรือที่ทำงานก็ได้ ออกกำลังกายบ่อยๆครับขยับกล้ามเนื้อเยอะๆนะครับเพื่อจะได้นะครับไม่เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมหรือหลีกเลี่ยงนะครับภาวะที่เกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรม พบกันใหม่นะครับใน อี พี ที่สามได้นะครับแล้วก็ค่อยเจอกันครับวันนี้ขอบคุณครับ